สวัสดีค่ะนะคะ มาเจอกับแอดมินซินอีกแล้วนะคะแอดมินเพจเวียดนามวันละนิดนะคะ วันนี้นะคะซินก็จะมาสอนบทใหม่นะคะ เราไปเริ่มเรียนกันเลยนะคะโอเค Bài 4นะคะ วันนี้เราจะมาเรียน bài 4 bài 4ก็คือบทที่ 4 นะคะ เรื่อง Chào hỏi Chào hỏi ก็คือการทักทายนะคะ ไปดูคำศัพท์กัน มาดูคำศัพท์กันนะคะคำแรก gặp gặp นะคะ gặp ก็คือการพบเจอตัว G และ GH นะคะ เสียงตรงนี้นะคะจะติดอยู่ลำคอนะคะ จะไม่ออกเสียงกอไก่ 100% นะคะ เราจะออกเป็น gặp gặp เสียงติดคอนะคะ ต่อไป được được แปลว่าได้นะคะ khỏe khỏe แปลว่าสบายดีนะคะ không không แปลว่าไม่ ไม่สบาย không khỏe นะคะ Sinh viên sinh viên นักศึกษา À vâng à vâng ก็คือครับค่ะ ครับค่ะนั่นเอง ก่อนก่อนว่าแล้วจุดๆๆละนะคะ เดี๋ยวค่อยไปดูในรูปแบบประโยค Lắm lắm คำนี้แปลว่ามากนะคะ Biết biết รู้หรือว่ารู้จัก Vẫn vẫn แปลว่ายังคงจุดๆๆๆนะคะ ค่อยไปดูในรูปแบบประโยค Ốm ốm คืออาการป่วยนะคะ Cháu cháu คือหลาน Vẫn thế vẫn thế ก็คือเหมือนเดิมนะคะ ต่อไป Rất vui rất vui ว่ายินดีอย่างยิ่ง Bình thường bình thường ธรรมดานะคะ Cũng cũng เหมือนเช่นกันก็นั่นเอง Hẹn gặp lại hẹn gặp lại ก็คือแล้วเจอกันใหม่นะคะ Đang đang แปลว่ากำลังกำลังแล้วก็บวก verb นะคะ เช่นกำลังทำอะไรกำลังกินข้าว đang ăn cơm อย่างนี้ก็ได้นะคะ ต่อไป Xin giới thiệu xin giới thiệu xin แปลว่าขอ giới thiệu การแนะนำนะ ขอแนะนำนั่นเอง Phải không phải không หรือว่า đúng không phải không đúng không นะคะ แปลว่าใช่ไหมนั่นเองนะคะ เป็นประโยคคำถาม โอเคนะคะ เรามาอ่านคำศัพท์อีกรอบหนึ่งนะคะ เดี๋ยวซินจะมาอ่านคำศัพท์ภาษาเวียดนามให้ทุกคนฟังนะคะคำละ2รอบนะคะ ไปอ่านตามซินกันเลยคำแรกนะคะ gặp gặp được được khỏe khỏe không không sinh viên sinh viên à vâng à vâng ก่อนก่อน lắm lắm biết biết vẫn vẫn ngày mai ngày mai ốm ốm cháu cháu vẫn thế vẫn thế rất vui rất vui bình thường bình thường cũng cũng hẹn gặp lại Hẹn gặp lại đang đang xin giới thiệu xin giới thiệu นะคะ Phải không phải không đúng không đúng không นั่นเอง นะคะเราไปดูบทสนทนากันเลย บทสนทนานะคะ Hội thoại Hội thoại Hội thoại นะคะก็คือบทสนทนา Chào hỏi thông thường Chào hỏi thông thường ก็คือการทักทายทั่วๆไปนะคะ Chào hỏi ก็คือการทักทาย มาดูบทสนทนาแรกนะคะลานกับตูคุยกัน ลานบอกว่า Chào anh Chào anh ก็คือสวัสดีค่ะพี่นะคะ anh คำนี้แปลว่าพี่ หรือเป็นการเรียกผู้ชายที่เราให้เกียรติ เป็นผู้ชายที่อายุเยอะกว่าเรา โดยไม่จำเป็นต้องเป็นญาติพี่น้องเรา เราก็สามารถเรียก anh ก็ได้นะคะ ตูบอกว่า Chào chị Chào chị ก็คือสวัสดีค่ะพี่นะคะ Tôi tên là Tú Tôi tên là Tú Tôi tên là Tú ก็คือฉันชื่อว่าตูนะคะ Tôi tên là คำนี้นะคะ เป็นรูปแบบประโยคในการบอกชื่อของตัวเองว่าฉันชื่อว่าจุดๆๆๆนะคะ Còn chị còn chị ว่าแล้วพี่ล่ะ còn แปลว่าแล้วจุดๆๆ Chị tên là gì พี่ชื่อว่าอะไรนะคะ Tên là gì ชื่อว่าอะไรนะคะ Tôi tên là Lan Tôi tên là Lan ก็คือฉันชื่อว่าลานนั่นเอง Anh có khỏe không Anh có khỏe không หมายถึงว่าแล้วพี่สบายดีไหม có แปลว่า มีนะคะ แต่คำนี้เราไม่จำเป็นต้องแปล có ก็ได้นะคะ เหมือนในภาษาอังกฤษ grammar บางตัวนะคะ รูปแบบประโยคบางตัวเราก็ไม่จำเป็นต้องแปลก็ได้นะคะ ดูจากบริบทรูปแบบประโยคแล้วก็แปลเป็นภาษาไทยให้สมบูรณ์ ต่อไป Cảm ơn chị Cảm ơn chị ก็คือสวัสดีพี่ Tôi khỏe ฉันสบายดี Còn chị chị khỏe không แล้วพี่ล่ะ พี่สบายดีไหมนะคะ Cảm ơn anh ขอบคุณค่ะพี่นะคะ Tôi cũng bình thường ฉันก็ปกติดีนะคะ Cũng แปลว่าก็จุดๆๆนะคะ ทีนี้นะคะ รูปแบบประโยคตรงนี้นะคะ เวลามีคนถาม สุขภาพร่างกายเรา เราจะต้องตอบ Cảm ơn ก่อนนะคะ แล้วตามด้วยการตอบรับประโยคนั่นเอง 1.2 Bạn bè chào hỏi nhau Bạn bè chào hỏi nhau Bạn bè ก็คือเพื่อนนะคะ chào hỏi nhau คือทักทายกันและกันนะคะฮวากับนิดคุยกัน Chào นิดนะคะ สวัสดีนิด Chào ฮวา สวัสดีฮวานะคะ Bạn có khỏe không Bạn có khỏe không เพื่อนสบายดีหรือเปล่า Cảm ơn เห็นไหมคะ การถามสุขภาพร่างกายเราจะต้องขอบคุณด้วยนะคะ Cảm ơn ขอบคุณ Tôi bình thường ฉันปกติดี Còn bạn แล้วเพื่อนล่ะ Cảm ơn ขอบคุณนะ Tôi cũng bình thường ฉันก็ปกติดีเหมือนกัน Chào hỏi thầy giáo Chào hỏi thầy giáo thầy giáo คำนี้แปลว่าคุณครู แต่นะคะในประเทศเวียดนามเป็นคุณครูแบ่งออกเป็น2เพศ เพศผู้ชาย และเพศผู้หญิงนะคะ คำว่า thầy giáo ใช้กับผู้ชายนะคะ thầy สาว Thầy giáo คำนี้ใช้กับผู้ชายนะคะ ส่วนผู้หญิงใช้คำว่า cô giáo นะคะ cô giáo thầy giáo นะคะ หรือเราจะเรียกแบบสั้นๆว่า thầy หรือ cô ก็ได้ เราไม่จำเป็นต้องพูดคำว่าสาวก็ได้นะคะ แต่ว่าในประเทศเวียดนามนะคะ สรุปอีกครั้งหนึ่งก็คือในประเทศเวียดนาม ในภาษาเวียดนามเขาจะพูดว่า thầy giáo cô giáo นะคะ thầy ผู้ชาย cô ผู้หญิงนะคะ เรียกสั้นๆว่า thầy หรือ cô ก็ได้นะคะ ต่อไป sinh viên กับ thầy giáo คุยกัน sinh viên ก็คือนักศึกษานะคะ Em chào thầy ạ หนูสวัสดีคุณครูค่ะ นั่นเองนะคะ Thầy giáo ก็บอกว่า chào em chào em ก็คือสวัสดีหนูนะคะ ในภาษาเวียดนามนะคะ คุณครูเวลาคุยกับนักเรียนนะคะ คุณครูจะใช้เรียกนักเรียนนักศึกษาว่าหนู em นะคะ แทนคำว่าคุณ ต่อไป sinh viên บอกว่า thầy có khỏe không ạ thầy có khỏe không ạ คุณครูสบายดีไหมคะนะคะ จะเห็นคำว่าอะอะคำนี้นะคะ เอาไว้ท้ายประโยคนะคะ แปลว่าครับหรือค่ะ เอาไว้ท้ายประโยคเท่านั้นนะคะ เท่านั้น ห้ามเปลี่ยนที่นะคะ ต่อไป thầy giáo บอกว่า Cảm ơn tôi khỏe ขอบคุณนะ ฉันสบายดี หรือผมสบายดี Đây là cô giáo มนทิลา Đây là cô giáo มนทิลา นะคะ Đây là คำนี้แปลว่านี่คือนะคะ บทที่แล้วเราเรียนไปแล้วนี่คือ cô giáo ก็คือคุณครูนะคะ เพศผู้หญิงชื่อมนทิรานั่นเอง ต่อไปsinh viên ว่า Chào cô ạ สวัสดีค่ะคุณครู Rất vui được gặp cô ạ Rất vui được gặp cô ạ ก็คือยินดีมากเลยค่ะที่ได้พบเจอกับอาจารย์ที่ได้ยินดีรู้จักกับอาจารย์นั่นเองนะคะ Rất vui rất แปลว่ามาก vui แปลว่ายินดีนะคะ Cô giáo ก็บอกว่า Chào em สวัสดีหนู Cô cũng rất vui được biết em Cô cũng rất vui được biết em นะคะ ก็หมายถึงว่าครูก็ยินดีมากเลยนะคะ ที่ได้รู้จักหนูนั่นเอง Biết คำนี้แปลว่ารู้หรือว่ารู้จักนั่นเองนะคะ ต่อไป Em tên là gì คุณครูก็ถามนักศึกษาว่าหนูชื่ออะไรอ่ะนะคะ Dạ em tên là Mai ạ ก็คือค่ะหนูชื่อว่าไมค์ค่ะนะคะ มาดูประโยคตรงนี้นะคะ เดี๋ยวจะขยายให้ดู ตรงนี้นะคะ dạ ก็แปลว่าค่ะ ạ ก็แปลว่าค่ะนั่นเองครับค่ะครับค่ะนะคะ dạ กับ ạ ตำแหน่งตายตัวก็คือ dạ จะไว้ข้างหน้านะคะ ạ ไว้ข้างหลัง สองคำนี้ความหมายเหมือนกันแปลว่าค่ะ หรือครับ นะคะ แต่จะไม่สลับที่กันเด็ดขาดนะคะ ตรงนี้จะไว้ข้างหน้า ตรงนี้จะไว้ข้างหลังเท่านั้นนะคะ
Okay.
Chào hỏi người già Chào hỏi người già นะคะ GI นะคะ ถ้าอยู่ติดกันจะกลายเป็นซอโซ่หรือสอเสือนั่นเองนะคะ người già người già ก็คือคนแก่นะคะ หรือผู้สูงอายุนั่นเอง Chào bà ạ Chào bà ạ นะคะ ไมกับบาซวนคุยกัน Chào bà ạ ก็คือสวัสดีคุณยายค่ะ คุณย่าค่ะนะคะ ยายก็ได้ ย่าก็ได้นะคะ ยังไม่ได้แบ่งฝั่งนะคะ Bà Xuânว่า chào cháu chào cháu คือสวัสดีหลาน Bà có khỏe không ạ Bà có khỏe không ạ ตรงนี้นะคะจะต้องเป็นตัว A แล้วก็มีหนังข้างล่างนะคะ Bà có khỏe không ạ ก็คือ คุณย่าสบายดีไหมคะนั่นเอง Cảm ơn cháu นะคะ มีการถามสุขภาพร่างกายจะต้องมีการขอบคุณทุกครั้งที่ถามไถ่นะคะ Cảm ơn cháu คือขอบคุณนะหลาน Bà không khỏe lắm Bà không khỏe lắm lắm แปลว่ามาก Không khỏe lắm ก็คือไม่ได้สบายมากนะคะ ไม่สบายมากมีอาการนิดหน่อยนะคะ Cháu cũng không khỏe phải không Cháu cũng không khỏe phải không ก็หลานก็ไม่สบายเหมือนกันใช่ไหมนั่นเอง ไมบอกว่า Vâng Vâng ก็คือครับค่ะนะคะ Cháu đang ốm ạ Cháu đang ốm ạ ก็คือหลานกำลังป่วยอยู่นะคะ đang แปลว่ากำลัง นะคะกำลังป่วยอยู่นั่นเองนะคะ ต่อไปอันที่5 Tạm biệt Tạm biệt Tạm biệt ก็คือลาก่อนนั่นเองนะคะ เวลาเราจะลาก่อนเราจะมีการสนทนายังไงนะคะ ไปดูกัน Tạm biệt เติม Tạm biệt เติม งากับเติมคุยกันนะคะ Tạm biệt เติม ลาก่อนนะเติมนะคะ Tạm biệt งา ลาก่อนนะงานะคะ Hẹn gặp lại ngày mai Hẹn gặp lại ngày mai ก็คือเราเจอกันใหม่พรุ่งนี้นะนะคะ ngày mai แปลว่าพรุ่งนี้ Hẹn gặp lại แปลว่าเจอกันใหม่นะคะ งาก็เลยบอกว่า Vâng ครับผมนะคะ Hẹn gặp lại Hẹn gặp lại ก็คือเราเจอกันใหม่นะ อะไรประมาณนี้นะคะ ก็จบไปแล้วนะคะสำหรับ คลิปการสอนครึ่งแรกนะคะของบทที่ 4 เกี่ยวกับบทสนทนานะคะ หากมีข้อผิดพลาดประการใดนะคะ ก็สามารถติชมแนะนำนะคะได้ตลอดนะคะ ทางคอมเมนต์ข้างล่างคลิปนี้นะคะ หรือทางเพจเวียดนามวันละนิดก็ได้นะคะ EP ต่อไปนะคะ เราก็จะมาเรียนต่อในส่วนของไวยากรณ์ของบทที่ 4 นะคะ จะมีไวยากรณ์อะไรบ้างก็รอติดตามนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แฟนเพจทุกท่านนะคะ แล้วก็ทุกคนที่เข้ามาเรียนภาษาเวียดนามฟรีกับแอดมินซินแอดมินเวียดนามวันละนิดนะคะ ขอบคุณทุกคนนะคะ ฝากกดไลค์เยอะๆหน่อยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดมิน แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe ด้วยนะคะ เจอกัน EP หน้า ขอบคุณค่ะ Tạm biệt.